นะพี่น้อง แจ้งข่าวบริจาคเด้อพี่น้องเด้อ เออตอนนี้อุทกภัยกำลัง กระทบหนักทั้งภาคเหนือทั้งภาค อีสานเฮา ตั้งแต่หนองคายลงมา เฮาก็สิเป็นหม่องรองรับน้ำอันสุดท้ายอยู่เนาะ ตอนนี้เนาะ ทางทหารเพิ่นก็กำลังบริจาค ข้าวน้ำท่ามปลาสิ่งของต่างๆข้าวสารอาหารแห้ง ซอยน้ำท่วมพี่น้อง และมื้อนี้เนาะทางการเพิ่นเนาะคือผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านจำนงบัวใหญ่ผู้ใหญ่บ้านสว่างกองศิลป์ เพิ่นก็มีความจำนงอยากจะซอยเนาะเพราะว่าบ้านเฮานี่ถือว่าเป็นบุญของหมู่เฮา น้ำบ่ท่วม ท่วมก็ท่วมข้าวเดียวก็บกนะ เด้อ เออฉะนั้นแถวบ้านดอนจิกเฮานี่ถือว่าไข่นะพี่น้องเด้อ เออพ่อแม่เฮาเพิ่นหาหม่องให้ผู้เฮาดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ ท่วมก็ท่วมบ่เหิงนะเพิ่นจะขอแผ่จตุปัจจัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้ละห้าบาทสิบบาทเด้อพี่น้องจักหน่อยนี่เพิ่นก็สิถือบาทแล้วไปแผ่นำพ่อน้องพี่น้องเด้อซอยน้ำท่วมตัวนี้บ่ได้เกี่ยวกับบุญเด้อพี่น้อง ซอยน้ำท่วม เออซอยพี่น้องน้ำท่วมเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเฮาซอยกันประเทศไทยเฮา เห็นบ่ภาคเหนือ ท่วมแล้วยังบ่พอน้ำลดลงไปแล้วเป็นจังไดบัดนี้ ดินเต็มเฮือนบัดนี้ บ่จักสิเอาดินออกบัดนี้โอ้ย บ้านเฮายังว่าไข่ได้เนาะพี่น้องเนาะท่วมกับน้ำหนีไปแล้วก็ดินนิดนิดหน่อยนิดนี่ก็ล่างออกก็เรียบร้อยแล้ว ของเขานั่น ดินเอามาจากภูเขาเป็นเป็นหลายๆรถเต็มในเฮือน รถมอเตอร์ไซค์นี่คือฝังไว้เลยรถยนต์รถอ่าอะไรฝังเลยนะดินกบเบิดเลยนะ น้ำไปแล้วยังเหลือ นะก็คือดินบัดนี้ทั้งภาคเหนือพี่น้องฉะนั้นซอยกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้พญาบอกออกแพเดียวนี่ พอยงากับพอยอำบอกแพ้น้ำท่วมมันนั่นให้คอยออกน้ำแน่สันนะเออออกซอยพี่น้องเฮาเนาะเออซอยกันวะเออซอยทั้งวัดน้ำเด้อล่ะเด้ออย่าว่าสิวัดออกน้ำน้ำท่วมบ่เป็นทาเด้ออันนี้วัดเด้อบุญเขาปะเขาสากนี่เอาไปให้พ่อใหญ่สมัครเด้ออันนี้ซอยน้ำท่วมนี่เอาน้ำท่วมพยาบาลหมู่หนึ่งกับหนึ่งร้อยพยาบาลหมู่สิบสี่กับหนึ่งร้อยต่อกันนะเอออันนี้ห้าร้อยเอาเอาบุญเขาสากเด้อนะเอาซอยกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าคนไทยน้ำกันสิโตนกันพี่น้องเออจังไรล่ะเขาบ่อยากให้มันมีดอกน้ำท่วมมันก็มีเฮ็ดจังไรนะซอยกันถือว่าพ่อแม่เฮาหาหม่องให้หมู่เฮาอยู่นี่โอ้สุดยอดแล้วน้ำบ่ท่วมพี่น้องเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากะโอ้ยหมานเข่าหมานปลาถือว่าพ่อแม่พี่น้องหาหม่องให้ดีที่สุดแล้วเนาะผู้ใดคิดจะขายที่ขายท่าก็คิดดีๆเด้อขายที่ทั้งนี้ไปถือถือน้ำท่วมบ่เป็นท่าได้เด้อเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถือว่าสุดยอดแล้วแถวเฮาน้ำบ่ท่วมพี่น้องนะเอาเข้ามาบัดนี้เฮามาบุญเขาเขาสากบัดนี้เนาะอ่ามาฟังเทศน์จักหน่อยหลังจากฉันเขาแล้วนี่ก่อนจะย้ายเขาน้อยก็สิได้เทศน์เรื่อยๆสิเว้าจักหน่อยเกี่ยวกับบุญเขาสากอันไหนเนาะคอยเอาให้พ่อใหญ่สิงหาไปแล้วเด้อเออเอาอีกรอบสองสม <laughs> เออให้ไปแล้วเออทั้งวัดก็ให้ไปแล้วห้าร้อยนะเออน้ำท่วมกะผู้ละร้อยหมู่หนึ่งกะร้อยหนึ่งหมู่สิบสี่กะร้อยหนึ่งนั่นล่ะซอยกันพี่น้องนะนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุโปสถะศีลวะสาธุกังกัตตวามนุสสัทธาเทวะสัทธาตีติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ ขอโอกาสเจริญพรคณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พี่น้องชาวบ้านโนนจิกมนและหมู่สิบสี่ โดยมีผู้ใหญ่บ้าน จำนงบัวใหญ่ผู้ใหญ่บ้านสว่างกองสิงห์ สาธุ นะเอามือลงเด้อพี่น้องเด้อ เออเมื่อนี้บุญเข่าสากบุญเดือนสิบหรืออีกอย่างหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าบุญฉลากพัดพี่น้องเออสิเว้าไว้ๆในจังหน่อยมันสิสามโมงแล้วเนาะ อ่า บุญเข่าสากนี่ก็คือการกับบุญเข่าประดับดินพี่น้อง คือการเฮ็ดบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไป หรือฝูงเปรตเปโต แต่ความเป็นไปเป็นมาเพิ่นผูกมาไว้ ว่าจังสี่คำโบราณเพิ่นว่า เหตุเนื่องนั้นเพราะว่าถึงเดือนสิบแล้วถ้ายกโทษป่วยบาน เบิกที่ทำท่านต่อมาสองซ้ำ เขาฉลากนำไปให้สังโฆกาทอด พากันหวังยอดแก้วนิพพานพ้นที่สูง ฝูงหมู่ลุงอาวป่าคณะเนื้องน้อมส่ง สัทธาลงทอดไทยท่านให้แผ่ไป อุทิศให้ฝูงเปรตเปโต พากันโมทนานำสู่คนจนเจียง นี่ก็คือคำผญาของ ผู้เฒ่าโบราณ ความเป็นไปเป็นมาอาตมาก็เคยได้เทศอยู่หลายๆปีก็ได้เทศให้ฟังในเกี่ยวกับ ตาแหกนะ ตาแหกเป็นหยังจังว่าบินตาแหกนะ ความเป็นไปเป็นมานี่ก็คือนะ มีเศรษฐีผู้หนึ่งพ่อตายไปแล้วเหลือตั้งแต่แม่กับลูกชายนะ แม่นั่นหาเมียมาให้ลูกชายเพราะลูกชายนั่นอายุพ่อจะได้ลูกได้เมียแล้วหาเมียมาให้เมียคนแรกบ่มีลูกนะ แต่เมีย เมียบ่มีลูกบัดนี้ก็เลยหาเมียมาให้อีกนะหาเมียคนที่สองมาให้ลูกชายเพื่อว่าหวังว่าจะได้ลูกสืบสกุล หามาให้แต่ปรากฏว่าเมียคนที่สอง มีลูก มีลูก เมียคนแรกก็เลยเกิดการอิจฉา อิจฉาเมียคนแรกเมียคนที่สอง ก็หาทางวิธีนะ ปรุงยุกปรุงยาให้ว่านี่ยานี่มันบำรุงครรภ์เด้อเฮ็ดให้ครรภ์เจ้านี่คลอดง่ายเด็กน้อยเจริญเติบโตดี หายามาปรุงให้ ผู้เป็นเมียน้อยนั่นก็เลยกินยานั่นรับประทานยานั่นปรากฏว่ากินยานั้นเข้าไปแล้วก็แท้งลูกออกมานะ พอท้องครั้งที่สองก็เอายาให้กินอีกคือเก่าก็แท้งออกมาอีกครั้งที่สาม นาง หนีบัด นะนางบ่อยู่ยังหนีจะไปคลอดอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ แต่ว่าหนีไปหอดกลางทาง เมียหลวงก็นำมาบังคับให้กินยา บังคับให้กินยานางก็แท้งลูกอีกแต่แท้งลูกครั้งนี้นางได้ ตายน้ำพอ นะหลังจากที่จะตายนั่นก็เลยผูกเวรจองเวรกันไว้สนอกกันนะเกิดชาติหน้ากูให้กินกูกินมึงกินถึงลูกกินถึงมิมึงคือกันกับมึงกับกูสินะ นั่นผูกเวรกันแล้วเกิดชาติใหม่มาแล้วก็เกิดเป็นจันทอน เกิดเป็นไก่น้อยเกิดเป็นไก่ผู้อ่าผู้ผู้เมียหลวงนั่นเกิดเป็นไก่ นะ ผู้เมียน้อยเกิดเป็นจันฟ้อนจันฟ้อนก็มากินลูกไก่ออกมาเทื่อที่สองก็กิน ครั้งที่สามกินถึงแม่ถึงลูกกับผูกอาฆาตกันไปอีกนะ เออเกิดมาในชาติใหม่กับผู้ที่เกิดเป็นไก่ก็มาเกิดเป็นเสือ เกิดเป็นเสือ ผู้ที่ผู้ที่เกิดเป็นจันฟ้อนก็เกิดเป็นงัว นะ ก็กินกันไปกินกันมาจนกระทั่งมาเกิดเป็นนางยักษินี นะหญิงสาวคนนั้นก็ย่อๆแล้วกันตอนนี้นี่มันศีรษะเวลา มันหลายอยู่นะเกิดเป็นนางที่นี่สุดท้ายชาติสุดท้ายก่อนสีเศร้าจองเวรจองกรรมกันนะ เออหญิงสาวนั่นก็เกิดเป็นมนุษย์ นางยักษินีน้ำขาหลังจากที่นางหญิงสาวนั้นมีพ่อ เออมีลูกสองคน น้ำขาจนกระทั่งมาหอดแม่น้ำอโนมา มาหอดแม่น้ำอโนมานั่น ฝ่ายสามี
คือหยัง
ฮะ
จะนำลูกคนที่แรกไปก่อนข้าม
บ่ จอคอ
เขาเลือด
แม่น้ำอุ้มลูกข้ามไป
เป็นหยังคือจอคอ
เขาหมอเจาะเส้นเลือดซื่อๆ
แต่ ยิ่งมีทองนั้น
เขาเลือด
ยังยืนอยู่ข้างฝั่งน้ำน้องแนมมึง
มื้อนั้นแล่นไปหาผมว่า มีเงินค่ารถ
สามีเอาลูกข้ามน้ำหลังจาก
ให้ก่อนแหน่จักสองร้อย
หมอเขาให้อยู่เรื่อยอยู่ได้
นั้น นางยักษ์ที่นี่นำมาหอดพอดี จึงได้ลงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำตามผัวไป
ให้ ให้อยู่สองร้อย
แล้วก็ได้
เขาให้อยู่เรื่อย
แล่นนะแล่นเข้าไปในเมืองเทพตะวันมหาวิหารขณะนั้นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ พวกทหารพวกเสนาอำมาตย์บังประตูไว้อยู่บ่ให้เข้า เออว่าเสียนางแล่นเข้าไปแล้วว่าจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ว่าปรากฏว่าถูกทหารกันไว้พระพุทธเจ้าว่าให้นางหญิงนั้นเข้ามาเถอะ เขาจะหมดเวรแก่กันและกันแล้ว เพราะได้จองเวรกันมาหลายภพหลายชาติเกิดเป็นสัตว์ต่างๆกับจองเวรกันมาหลายภพหลายชาตินะ พ่อเข้าไปแล้วนางยักษ์ที่นี่ก็ตามมาท่านพอดีก็เลยเข้าไปนั่งอยู่หัน กับพระพุทธเจ้าก็เลยบ่ให้จองล้างจองผลาญจองเวรซึ่งกันและกัน นางยักษ์ที่นี่ ให้ไปอยู่หัวให้ไปหน้า เพราะว่านางยักษ์ที่นี่นี่ เป็นผู้ที่ฮู้ ฝนฟ้าชลทานกฎเกณฑ์ของธรรมชาติดีว่าปีนี้ฝนจะตกดีบ่เข้าน้ำท่าปลาจะดีจะงามบ่ ไปอยู่พุ่น ให้เลี้ยงบัดนี้เพิ่นเอิ้นว่าเป็นผีตาแหกนะนางยักษ์ที่นี่นี่เป็นผีตาแหกเพิ่นว่า เออให้เลี้ยงทุกทุกเดือนหกเพิ่นก็จะเลี้ยงผีตาแหกก่อนลงไห้ลงหน้าตะข้าวตะพอแต่เมเฮานี่ล่ะคือความเป็นมาของบุญเข่าสลากพัด นะเข้าไปสลากพัดเลี้ยงผีตาแหกเลี้ยงผีไห้ผีหน้านะนี่ล่ะความเป็นไปเป็นมาแต่ ตอนเทศเขาก็สิมีการย้ายของขาน้อย ก็จะได้ว่ากล่าวคำถวายก่อนเออกล่าวคำถวายเรียบร้อยแล้วก็จึงจะได้ย้าย ถวายพระสงฆ์องค์เจ้าซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อจึงจะได้ย้ายเด้อ อ่ะ เอาละเนาะ อ่า จะเริ่มแล้วล่ะสารพันเฮาเริ่มมืออื่นนี่ตีกองร้องสารพันได้บัดเป็นว่าพญาสิงหา หาลูกหาหลานเด้อบัดเด้อผู้จะมาซ้อมผู้ใหญ่ก็สิมาซ้อมก็ซ้อมเด้อพี่น้อง ผู้จะร้องเด้อตักบาตรเทโวก็มาซ้อมได้นะฉะนั้นมาซ้อมใจกันเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเด้อเริ่มเมื่อ มือแรกนี่ล่ะหนังสือข่อยก็สิได้เตรียมเพราะไหวนะโอ้เริ่มมืออื่นไหม เนาะ เออเริ่มมืออื่นนะเพราะว่าหนังสือก็สิได้หาเบิ่งคันพ่อพ่อก็สิได้เฮ็ดเพิ่มอีกเด้อหนังสือนะ อ่ะท้ายที่สุดนี้อาตมาก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดแล้วที่ประกอบในทางในทางพระพุทธศาสนาของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้สำเร็จผลสำเร็จผลสำเร็จผล ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนนั้นจงมีอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ พุทธาสุโพธิตา สาธุ ธัมมาสุธัมมตา สาธุ สังฆาสุปฏิปติ อาหัง พุทธันจา ธัมมันจา สันจา ส รณังคาตา อุปสิกตัง เทเส สิง ภิกขุสังฆา จัสสัม มุขา เอตังเม สรณังเขมัง เอ ตังสรณา มุตตมัง เอตังสรณา มาคัมมา สัพพะทุกขา ปโม จาเย ยะถาภรัง จารายา สัมมา สัมพุทธัสสะ สานัง ทุกขานิสรณาเส วะ ภาคินิสังอนาคเต
อิชิตังปัจิตังตุมหังคิปะเมวะชมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนชตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง